สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ <laughs> ให้พูดเป็นนักเรียนแล้วอ่าก็สำหรับคนที่ดูมาถึงคลิปนี้เนาะผมอยากจะ ให้ไปท่องหนึ่ง สอง สามตัวเลขให้ได้ก่อนนะครับ ถึงท่องไม่ได้ก็ควรไปจดลงสมุดให้ได้ก่อนอย่างอย่างน้อยๆเนี่ย คู่ตัวเลขของเรื่องของคู่มิตร ต้องได้คู่ศัตรูต้องได้ คู่สมพลต้องได้ คู่อริก็อาจจะได้ไม่ครบนะครับคือคู่หลักๆต้องได้นะครับไม่งั้นพอมันมาผสมเลขในใน Ep.4 เนี่ยมันก็จะงงๆนะครับเพราะว่าเวลาผมบอกไปเนี่ย มันมันหมายถึงความหมายของแต่ละตัวที่จะเอามาลงนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลามาลุยกันเลยนะครับคือ เล่าให้ฟังก่อน ตัวเลขมันเพิ่งมาบูมเมื่อสิบปีนี้นะสมัยก่อนสมัยที่มือถือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสมัยโนเกียเครื่องใหญ่ๆอะ ตัวเลขมันมันมันจะเริ่มขึ้นที่ศูนย์ หนึ่งถูกปะแต่มันยังไม่มีแปดนะมันมีแค่ประมาณ แปดหลักเก้าหลักนี่แหละนะครับแล้วก็สมัยผมเป็นเด็กนะแล้วก็มันก็เพิ่มมา เป็นสิบหลักตอนที่คนประชากรเริ่มขยายเริ่มมีค่ายต่างๆมามา มาบวกเพิ่ม นะครับ อ่าคนเริ่มใช้มือถือสองเครื่องนะครับทีนี้ศาสตร์ของตัวเลขมันก็เพิ่งมาบูมเมื่อเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีมานานแล้วแหละแต่เขาไม่เขาไม่ได้ใช้ในการ ใช้กับมือถือเขาใช้กับการเรื่องของเลขศาสตร์เรื่องของการ ดูตั้งชื่อตั้งชื่อบุคคลตั้งนามสกุล เรื่องของเลขทะเบียนรถ นะยังไม่ได้เอามามาใช้กับ เลขที่บ้านอะไรเงี้ยยังไม่ได้ใช้กับเลขที่ เอ ที เอ็ม เพิ่งเอามาใช้ นะเพราะมันเป็นการแตกขยายแตกแขนงออกมานะครับทีเนี้ยเบอร์โทร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันถือเป็นปัจจัยที่ห้านะแล้วก็จากการเก็บสถิติเก็บสถิติมาเนี่ยเป็นเป็นพันคนเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน มันได้มันมีประโยชน์มากนะมันมีประโยชน์กับการที่คนโทรเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าบุคคลเนี้ยเชื่อถือได้ไม่ได้รู้สึกถึงนิสัยใจคอของเขานะครับก็มาดูกันเลขที่ผม พูดถึงเนี่ยคือเลขสิบหลักนะครับสิบหลัก ในปัจจุบันนะครับในศาสตร์ของผมนะศาสตร์ของผมนะใช้ สิบหลักเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะใช้แค่เจ็ดหลัก หลายๆตำราใช้เจ็ดหลักก็คือตำแหน่งที่สี่ถึงสิบนะครับสี่ถึงสิบเนี่ยใช้แค่เจ็ดหลัก แต่หลังปีหกหกไปตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สามจะมีผลนะครับย้ำนะ ว่าตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง มีผลนะครับ หลังปีหกหกไปเพราะมันกำลังเข้าสู่ยุคเก้านะครับแต่ตอนนี้เจ็ดหลักเราก็มาเรียนเรื่องของเจ็ดหลักก่อนตำแหน่งที่ถ้าเจ็ดหลักเข้าใจเนี่ยตำแหน่งที่หนึ่ง สองไม่มีปัญหานะครับทีนี้ เราก็มาดูกันว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันคืออะไรนะครับตำแหน่งที่อยากจะแนะนำมาแรกคือเรื่องของภายในนะครับมันก็แบ่งได้เป็นสี่ตัวหลังคือระบบภายในของของตัวเรานะครับ ภายในประกอบด้วยครอบครัวตัวเอง เกี่ยวกับตัวเองทั้งหมด เกี่ยวกับครอบครัวเราเกี่ยวกับนิสัยใจคอเราเกี่ยวกับภาพรวมของชีวิตเรานะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สี่ ห้า หก นะ ความจริงมันต้องเอาสามด้วยแหละแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาแค่สี่ ห้า หก สี่ ห้า หกเนี่ยมันก็คือตำแหน่งที่ เกี่ยวกับภายนอก นะเกี่ยวกับภายนอกแต่ถ้าเกิดเป็นหลังปีหกหกไปจะเอาสอง สาม สี่ ห้า หก ห้าตำแหน่งเพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ยุคใหม่นะครับ ตำแหน่งสี่ ห้า หกเป็นเกี่ยวกับภายนอกทีนี้เราก็กลับมาภายในนะครับภายในเนี่ย ตำแหน่งหลังสุดสองตัวแรกอ่ะสองตัวท้ายก็คือเก้าสิบเนี่ย บ่งบอกถึงนิสัยของเราหรือถ้าเราไปดูเบอร์เพื่อน ก็หมายถึงนิสัยของเพื่อนพื้นฐานของเพื่อนนะครับ สองตัวท้ายนะนิสัยของเขานะครับฉะนั้นนิสัยตรงนี้ก็สมควรจะหาเลขดีๆมาลงนะครับ สามตัวท้ายนะเมื่อกี้พูดถึงสองตัวท้ายคราวนี้มาพูดถึงสามตัวท้ายเป็นการรวมยอดตำแหน่งที่แปด เก้า สิบ อันนี้คือภาพรวมของครอบครัวเรา นะครับภาพรวมของครอบครัวเราก็คือชีวิตของเราอะ สองตัวท้ายนิสัยสามตัวท้ายคือภาพรวมของครอบครัวนะครับ ตำแหน่งที่ เจ็ดแปดนะตำแหน่งที่เจ็ดแปด บ่งบอกถึงผู้อุปถัมภ์เราหรือว่าผู้ใหญ่ ที่บ้านเรา ผู้อุปถัมภ์เรา ผู้ใหญ่ที่บ้านเราคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเราอันนี้เป็นสถิตินะ หรือบุคคลที่จะมารักเราคู่ครองเราก็ได้บ่งบอกถึงคู่ครองเราก็ได้ ผู้อุปถัมภ์เรา ก็ได้ผู้ใหญ่ที่มาอุปถัมภ์เราก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายญาติพี่น้องนะครับ ตำแหน่งที่ ห้า หก จะเป็นเรื่องของภายนอกนะภายนอกห้า หกส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ บริวารเราเพื่อนเรา บริวารเราเพื่อนเรางานเรานะ สามตำแหน่งเนี้ย ห้า หกคือบริวารเราเพื่อนเรา ส่วนสี่ ห้า หกเป็นภายนอกที่เกี่ยวกับงานเรานะครับฉะนั้นหลายครั้งหลายหนเนี่ยที่คนส่วนใหญ่จะเอาสามตำแหน่งนี้เป็นเลขเป็นเลขที่เป็นเกี่ยวกับเบอร์ เบอร์เบอร์เด่นๆเช่นเบอร์มังกรเจ็ดแปดเก้าเบอร์หงส์สองแปดเก้า เบอร์ค้าขายหกสามเก้าหรือเบอร์เกี่ยวกับนักสอนหนึ่งห้าเก้าอะไรเงี้ยหรือ หลายคนอาจจะใช้นักเจรจาหนึ่ง สอง สี่เป็นเป็นอาชีพของเขาเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ แต่ตำแหน่งที่ห้า หกก็จะเป็น บริวารเพื่อนฝูงนะความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงตำแหน่งที่ห้า หกนะ สังเกตไหมว่าห้า สามตำแหน่งเนี้ยมันคือ ตำแหน่งของบุคคลภายนอกการกระทบภายนอก นะครับการกระทบภายนอกนะครับ พอมาตำแหน่งที่เมื่อกี้สาม สี่อ่ะสาม สี่ สาม สี่ มันก็จะเป็นเรื่องของ โลกดิจิตอลแหละ โลกออนไลน์แหละนะอันนี้อาจจะไม่มีใครสอนแต่ผมจะบอกไว้ว่าสามสี่มันเป็นเรื่องของจริตบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็ก็เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังละกันนะทีนี้เราก็ไปมาย้อนดูทั้ง ทั้งสี่ตำแหน่งหลักนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน อันนี้พูดถึงนะเพราะว่าแต่ละตำแหน่งอ่ะมันต้องมีการร้อยเรียงตัวเลขนะครับทีนี้การร้อยเรียงตัวเลข การร้อยเรียงตัวเลขเนี่ย แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะต้องร้อยเรียงด้วยด้วยการเชื่อมต่อนะครับเช่น ตำแหน่งที่ สาม มาสี่ก็เป็นหนึ่งคู่ นะสาม สี่ หนึ่ง หนึ่งคู่ สี่มาห้าก็เป็นหนึ่งคู่ ฉะนั้น สามกับสี่ สี่ ห้าห้ามเป็นคู่เสีย ห้ามาหกก็เป็นหนึ่งคู่หกมาเจ็ดก็เป็นหนึ่งคู่ เจ็ดมาแปดก็เป็นหนึ่งคู่ แปดมาเก้าก็เป็นหนึ่งคู่เก้ามาสิบเป็นหนึ่งคู่แต่ละคู่มันมันจะต่อกันเป็นเป็นห่วงโซ่เงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็แต่ละคู่เวลามารวมตัวกันอ่ะมันจะไม่มีคู่เสีย นะครับมันจะไม่มีอ่ะใส่มาสมมติว่าตำแหน่งสาม สี่เราใส่เลขเด่นมาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งต่อไปก็เป็น ก็เป็นเลขสมพลมาเสริม หนึ่งเป็นเลขเด่นต่อต่อมาเป็นสมพล ต่อมาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคหรือต่อมาจะเป็นคู่มิตรก็ได้ แล้วปิดท้ายด้วยคู่มิตรอีกทีก็ได้แต่การร้อยเรียงต่างๆห้ามมีคู่เสีย นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเป็นแบบนึงนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเช่นอ่ะถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขสักตัวนึงเนี่ย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง กี่ตัวเนี่ยอ่ะหนึ่ง หนึ่งห้าก็ได้อ่ะอ่ะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สาม หก เจ็ด หนึ่ง ห้าอ่ะสมมติมามีเลขมันมีอ่ามีเลขชุดนี้มาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ได้คือเราก็ต้องมาดู ดูเลขท้ายก่อนว่าสองตัวท้ายคืออะไร สองตัวท้ายคือ นิสัย นิสัยนะ ก่อนที่จะดูสองตัวท้ายก่อนดูก่อนดูนิสัยอ่ะมันเราต้องดูก่อนว่าเลขนี้มีคู่อริคู่ศัตรูเปล่า คำตอบคือมีคู่อริตัวหนึ่งเห็นปะ อ่าไม่ใช่คู่มีมีคู่ศัตรูหนึ่งตัว ก็คือหกเจ็ดเป็นกาลีเห็นปะ หกเจ็ดกาลีหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรูฮะ ห้าสองอ่ะห้าสองเป็นคู่อะไร ก็ต้องดูว่าคนนี้ใช้ผู้หญิงใช้หรือผู้ชายใช้ ถ้าผู้ชายใช้มีห้าสองในตัวเห็นเองเองเห็นปะ ห้าสองเป็นคู่อะไรอ่ะเป็นคู่ผัวน้อยคู่นารีอุปถัมภ์ก็ได้คู่คู่คู่ผัวน้อยได้มีสองสามหก ตรงกลางตรงกลางของเขาระหว่างเพื่อนฝูง มันก็ต้องไปดูความหมายไงว่าอ่ะอย่างเบอร์เนี้ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนถูกปะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีห้าสองด้วยมีหกเจ็ดด้วย อย่างคนคนนี้มีหกเจ็ดปุ๊บตำแหน่งของอะไรตำแหน่งของผู้ใหญ่ เราก็บอกเลยว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน แตกหักกับผู้ใหญ่ก็ได้ ก็ต้องมาดูความหมายที่ผมเล่ามาตั้งแต่แรกว่าอันเนี้ย แตกหักกับผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนก็ได้ นะครับมีหนึ่งห้าตัวเองปิดท้ายตัวเองเนี่ยเป็นคนวางแผนเก่งตัวเองเป็นคนจิตใจดีตัวเองเป็นคนเก็บเงินเก่งแต่แค่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองมีเจ็ดหนึ่งเห็นเจ็ดหนึ่งปะ มีเจ็ดหนึ่งบ่งบอกถึงความเครียด นะความเครียดบ่งบอกถึงหนี้สินบ่งบอกถึงการชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วมีห้าสองโดยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คือเมียน้อยแน่นอน เมียน้อยแน่นอน เพราะมีเลขห้าสองเกาะในเบอร์ แต่ก็เป็นผู้ชาย ก็จะเป็น นารีอุปถัมภ์แต่ก็เกิดจะจะหากินไม่ค่อยเก่งต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยแต่อาจจะหน้าตาดี เพราะว่ามีอะไรเพราะว่ามีสองสามหกเห็นปะสองผมบอกไปแล้วว่าเป็นคู่อะไร คู่เสริมเสน่ห์สามหกคู่มหาเสน่ห์ เห็นไหมหลักการวิเคราะห์ง่ายๆยังไม่ลงลึกเท่าไหร่ก็เราก็เห็นแล้วว่าเบอร์เนี้ย ลักษณะคนบุคคลเนี้ยที่เข้ามาหาเราเนี่ย เป็นแบบไหนเห็นปะ เห็นไหม เราเห็นเลยว่าอ่ามีห้าสองมาแล้วไม่ผัวน้อยก็เมียน้อยอะ สองสามหกเสน่ห์คนเนี้ยมีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแน่นอน แน่นอนหกเจ็ดผู้ใหญ่ไม่นำหนุนเจ็ดหนึ่งรับภาระเยอะแล้วก็มาหนึ่งห้านิสัยส่วนตัวดีเขานิสัยดีนะไม่ใช่เขาเขาเขานิสัยไม่ดีนะแต่เขาเขาแค่ เขาแค่ถูกเบอร์ออกแบบชีวิตกลายเป็นว่าเบอร์โทรมันไปออกแบบชีวิตเขาเฉยทีนี้ เวลาเราเราเราเจอเงี้ยเราก็แค่ดูดูแค่ว่า ลักษณะบุคคลนี้เป็นแบบไหนเราจะไปเปลี่ยนเบอร์เลยไม่ได้มันต้องมีปัจจัยแวดล้อมอย่างอื่นมา เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นเงี้ยเปลี่ยนได้ไหมถามว่าเปลี่ยนเลยได้ไม่ได้แหละ เอาเบอร์ที่มันไม่มีคู่ศัตรูคู่อริมาใส่มันก็โอเคแล้วแหละ แต่มันจะส่งผลกับชีวิตขนาดไหนอ่ะ มันจะส่งผลขนาดไหนเพราะว่าเราไม่รู้ดวงเขา นะในสูตรของผมเนี่ยผมก็จะเอาหลายองค์ประกอบมามามาเสริมไม่ว่าจะเป็นดวง ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดมาเสริมว่ามีอะไรอะไรหรือเปล่าเพราะไม่งั้นใช้ไปเนี่ยเบอร์โทรมันเป็นปัจจัยที่ห้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะมีตลอดนะพอเข้าใจไหมครับอันนี้ยกตัวอย่างมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่าผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ศูนย์หกหนึ่งอ่าศูนย์หกสี่ สองสี่ สองสามหก สามหก เจ็ดแปดกันนะครบยังเนี่ย อ่ะครบกัน ศูนย์หกสี่สองสี่สองสามหกเจ็ดแปดพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราเราก็แบ่งวรรคเหมือนเดิมนะครับก็คือ สองตัวท้ายเป็นนิสัย สองตัวต่อมาเป็นผู้ใหญ่ สามตัวต่อมาเป็นสองสี่สองก็คือเกี่ยวกับภายนอก นะ ย้ำนะว่าอย่าเพิ่งเอา ศาสตร์อื่นมาผสมเอาเมนหลักให้แน่นก่อนแล้วค่อยเอาศาสตร์พอจะเอาศาสตร์อื่นมาผสมอ่ะมันไม่ยากแต่ถ้าเกิดเมนหลักคุณไม่แน่นนะคุณเอาศาสตร์อื่นมาผสมหรือว่าฟังใครมาแล้วเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวมั่วย้ำเลยว่าเดี๋ยวมั่วนะใจเย็นๆนะครับอ่ะเราก็มาลองวิเคราะห์นี่ดิหนึ่งมีคู่ศัตรูไหมนะครับคำตอบคือมีเลขไหนอ่ะมีหกเจ็ดเห็นปะมีหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรูเห็นไหมคู่ศัตรูมีอะไรไหมอ่าไม่มีอ่ะครบแล้วนะทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ลักษณะคนนี้เป็นคนยังไงนิสัยเขามีเจ็ดแปดเป็นไงบ้างมีเจ็ดแปด เจ็ดแปดคืออะไรมีเจ็ดแปด เจ็ดแปดคือความนักเลงใจใหญ่ใจใหญ่เพราะว่าเจ็ดแปดเป็นคู่อะไรคู่มิตรมีคู่มิตรกี่คู่อ่ะอันนี้อ่ะมีคู่มิตรหนึ่งคู่เจ็ดแปดหนึ่งคู่เนี่ยสามหกอีกหนึ่งคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์สามหกอยู่ตำแหน่งผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับแล้วก็สองสี่สองเป็นคู่อะไรคู่มิตรนะสองสี่สี่สอง สองสี่สี่สองแล้วก็สี่สองสามเนี่ยเป็นคู่มิตรคู่มิตรอะไรคู่มิตรเรื่องเจรจาเห็นปะเป็นตัวส่งเสริมการเจรจานะครับเป็นตัวส่งเสริมการเจรจาว่าคนเนี้ยคุยเก่งทำงานดีประสานงานเก่งผู้ใหญ่รักนะผู้ใหญ่รักมักอ่าแต่ตัวเองเนี่ยใจใหญ่ไปหน่อยเห็นเจ็ดแปดปะเจ็ดแปดใจใหญ่แล้วก็หกเจ็ดแปดเป็นอะไรคุมตัวเองไม่ได้คุมตัวเองไม่ได้หกเจ็ดคือเรื่องอะไรความรักเจ็ดแปดคืออะไรใจใหญ่ทำงานโคตรดีผู้ใหญ่ก็รักแต่แค่เวลามีความรักเข้ามาหกเจ็ดคือตัวอะไรจำได้ไหมศุกร์กับเสาร์เป็นคู่อะไรก็เราก็ต้องไปท่องคู่เป็นคู่ศัตรูใช่ป่ะเป็นทอไปท่องมาอาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอังคารพฤหัสราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูแต่ศุกร์กับเสาร์ที่เนี้ยส่วนใหญ่หกกับเจ็ดที่เจอมานะเป็นเรื่องความรักจริงๆเป็นเรื่องที่ต้องแยกทางจากจากคู่ส่วนใหญ่คนที่เป็นเบอร์แบบประมาณนี้นะเจ็ดแปดใจใหญ่คุมคนเยอะใจใหญ่น่าจะเป็นผู้บริหารที่เป็นแม่ไม้ผู้บริหารที่คนใหญ่คนโตที่ที่แยกทางกับสามีนึกภาพออกปะคนใหญ่คนโตที่เป็นผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงเก่งที่มีหน้าผากสวยๆราศีสวยๆแต่เป็นผู้หญิงเก่งเกินไงจนจนไม่มีใครอยู่ด้วยด้วยได้เพราะว่าความเก่งของเขาข้อเสียของผู้หญิงเก่งคือไม่ค่อยฟังใครแต่ว่าธรรมชาติถูกออกแบบมาว่าผู้หญิงต้องเป็นช้างเท้าหลังแล้วก็สามีเป็นช้างเท้าหน้าพอไม่ฟังใครไปข่มสามีมากก็ดับแยกทางกันฉะนั้น ศาสตร์พวกนี้บางทีมันก็ต้องดูจริตคนด้วยว่าถ้าเกิดสังเกตว่าคนปัจจุบันน่ะเป็นโสดเยอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายมาเท่าเทียม ผู้หญิงผู้ชายมาเริ่มเท่าเทียมผู้หญิงเริ่มมีปากเสียงแต่ผู้แต่ธรรมชาติออกแบบมาให้ผู้ชายเป็นผู้นำ แล้วก็ผู้หญิงพูดตามผู้หญิงเป็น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 คนที่บ้านแต่พอทำธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเราไปฝืนธรรมชาติปุ๊บเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงเป็นผู้ผู้นำอ่ะผู้หญิงมันก็ไม่ยอมเมื่อคนต่างคนต่างไม่ยอมเขาอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเบอร์โทรเนี้ยก็วิเคราะห์ได้อย่างนี้ก็ต้องดูหน้าดูองค์ประกอบอย่างอื่นดูหน้าดูตาแต่ถ้าเกิดคนนี้เป็นเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายก็ต้องก็จะก็จะกลายเป็น ผู้นำที่ไม่ฟังครอบครัว กูใหญ่กูมีตังกูเก่งอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่ทำดีแต่ก็ครอบครัวจะไม่ไม่ดีหรือว่าดื้อรั้นดูดื้อรั้นครอบครัวไม่ฟังใคร แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ที่ที่บอกไป พอเข้าใจไหมฮะก็อันเนี้ยเป็นการวางเบอร์แบบคร่าวๆการบ้านคือลองไป ลองไป หาเบอร์คนที่ คนที่เป็นเพื่อนคุณคนที่ อ่าอยู่ข้างๆคุณแล้วตัวคุณเองอะว่าตัวคุณเองอะ วิเคราะห์เบอร์แบบ พอเข้าใจเรื่องนี้ขนาดไหนนะครับทบทวนอีกครั้งสองตำแหน่งท้ายเป็น ตัวเรา แล้วก็สองสามตำแหน่งต่อมาเป็นครอบองค์รวมของครอบครัวตัวเองภาพรวมของเรา แล้วก็ ตำแหน่งต่อมาก็ตำแหน่งที่เจ็ดแปดก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่รักคนนี้ผู้ใหญ่รักแน่นอนแล้วก็ สามตัวต่อมาเป็นเรื่องของเรากับเพื่อนฝูงนิสัยนิสัยจริตหรือว่าเป็นเสน่ห์ภายนอกก็ได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อมาก็คือสี่ห้าสี่ห้าหกเนี่ยเป็นเรื่องของอาชีพ อย่างเงี้ยอย่างคนคนนี้สี่สองสองสี่เนี่ยนักเจรจาจะแบบคุยเก่งแน่นอน เนี่ยพอเข้าใจไหมฮะก็ลองไปดูนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ